Altseason 2026 วันที่ถูกซ่อนไว้ ลองจินตนาการภาพนี้ เสียงบ่นของนักลงทุน crypto เต็มไปหมด รอบนี้ไม่มาละ seller ขายแล้ว ตลาดโดนปล้น ทุกคนกำลังหาคำตอบว่าทำไมเอาคอยถึงไม่วิ่งเหมือนอดีต แต่ขณะเดียวกัน ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐกำลังพูดเรื่องตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง ISM ดัชนีที่สะท้อนชีพจรธุรกิจกำลังจะกลับขึ้นเหนือระดับ 50 และทุกครั้งที่มันทำเกิดเหตุการณ์หนึ่งซ้ำเดิมเสมอ Super Cycle การไหลบ่าของสภาพคล่อง และตลาดเสี่ยงที่ถูกดันขึ้นพร้อมกันทั้งหมด นี่ไม่ใช่การคาดเดา นี่คือรูปแบบทางประวัติศาสตร์ และมันกำลังจะมาบรรจบกันที่ปี 2026 สัญญาณที่ mainstream ไม่ยอมพูด สิ่งที่คุณได้ยินทุกวันคือ วงจร 4 ปีของ bitcoin จบแล้ว เราเข้าสู่ขาลงเหมือนเดิม เศรษฐกิจกำลังจะหดตัว แต่สิ่งที่ราอูลแพล ทอมลี และนักเศรษฐศาสตร์บางกลุ่มกำลังพูด กลับสวนทางแบบสุดขั้ว พวกเขาบอกว่า รอบนี้ไม่ใช่ 4 ปี แต่ยืดเป็น 5.4 ปี สาเหตุไม่ได้ลึกลับไม่ใช่เรื่องกองทุน ไม่ใช่เพราะมีโทเค็นเยอะ แต่เกิดจากเรื่องหนึ่งที่แทบไม่มีสื่อไหนอธิบายให้ฟัง วัฏจักรหนี้สหรัฐถูกขยายออกไป1ปีเต็มในปี 2022 รัฐบาลสหรัฐยืดอายุหนี้เฉลี่ย จาก 4 ปี กลายเป็นประมาณ 5 ปีเศษ และเมื่ออายุหนี้ถูกยืดออกไป วัฏจักรสภาพคล่องก็ถูกยืดออกตาม เหมือนคุณเลื่อนกำหนดชำระบัตรเครดิตออกไปหนึ่งรอบ ผลลัพธ์ Liquidity Peak จะมาในปี 2026 ไม่ใช่ 2025 นี่คือสัญญาณที่ mainstream ไม่พูด เพราะมันซับซ้อน และเพราะทุกคนชอบเล่าเรื่องที่ง่ายกว่า Bitcoin Halving คือขาขึ้น หมดรอบคือขาลง ซ้ำแบบเดิมทุกครั้ง แต่โลกเศรษฐกิจไม่เคยซ้ำเหมือนเดิม ทำไม Altseason จึงขึ้นกับเศรษฐกิจจริง คนส่วนใหญ่คิดว่าเอาคอยวิ่งเพราะโฆษณา อินฟลูเอนเซอร์ เหรียญมีม แต่สภาพความจริงในโลกมหภาคคือ เอาคอยคือสินทรัพย์ปลายความเสี่ยงหรือ Fear and Risk Asset เวลาเศรษฐกิจอ่อนแอรายได้ต่ำ ความเสี่ยงสูง เม็ดเงินลงทุนจะไหลไปสินทรัพย์ที่ใกล้เสี่ยงต่ำ เช่น bitcoin Gold หรือหุ้นใหญ่ แต่เมื่อเศรษฐกิจแข็งแรง รายได้สูงขึ้น บริษัทมีกำไร และเกิดภาวะที่เรียกว่า risk expansion นักลงทุนเริ่มขยับจาก Bitcoin ไป Ethereum ไป Alternate L1 ไป Small Cap และ Micro Caps นี่คือกระบวนการเดียวกับในตลาดหุ้น Small Cap ก็เด้งเมื่อ ISM ขึ้น Junk Bond ก็กระโดดตอนสภาพคล่องเพิ่ม Altcoin ก็ทำงานเหมือนกัน มันไม่ใช่เวทมนต์ มันไม่ใช่มุกขายคอร์ส มันคือฟิสิกส์ของเงินทุน เหมือนแรงโน้มถ่วง เหมือนน้ำไหลจากที่สูงไปต่ำ และตอนนี้น้ำกำลังเริ่มขยับ ISM หัวใจที่ถูกลืมของวัฏจักรสำหรับคนทั่วไป ISM อาจฟังดูเหมือนตัวเลขแปลกๆ แต่ในสายตาของนักเศรษฐศาสตร์ มันคือเครื่องตรวจหัวใจของระบบเศรษฐกิจ ถ้าต่ำกว่า 50 คือหดตัว ถ้าสูงกว่า 50 คือขยายตัว และนี่คือความจริงที่น่าตกใจ ทุกครั้งที่ ISM ขึ้นเหนือ 50 bitcoin และอีเธอเรียม จะวิ่งเป็น super cycle ไม่ใช่เพราะ crypto เจ๋ง แต่เพราะเศรษฐกิจกลับมาหายใจ ทอมลียืนยันสิ่งเดียวกัน ราอูลแพยืนยันเหมือนกัน และข้อมูลย้อนไป 30 ปี ก็พูดตรงกัน ISM ไม่ได้แค่เกี่ยวข้อง แต่มันเกือบ perfectly correlated หรือเกือบสัมพันธ์กันอย่างสมบูรณ์แบบ กับ bitcoin เมื่อวัดแบบ detrend ตามระยะ 200 วัน นี่คือสัญญาณที่ซ่อนอยู่ ที่เว็บข่าวทั่วไปไม่เคยเล่า เพราะมันซับซ้อนเกินจะใส่ลงในบทความ แต่เราจะเล่าให้คุณเห็นตั้งแต่รากจนถึงยอด การอัดฉีดที่กำลังมาถึง คุณอาจเคยได้ยินข่าวว่า รัฐบาลสหรัฐในปีเลือกตั้ง ชอบกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่รอบนี้ไม่ใช่แค่กระตุ้น มันคือการทุ่มสุดตัว เพราะมีมาตรการที่รวมกันแล้วมหาศาลได้แก่ 1. มาตรการยกเว้นภาษีทิพย์ เงินจะกลับสู่ระบบธนาคาร ราว 1.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 50 ล้านล้านบาท 2. การปรับเกณฑ์ SLR ทำให้ธนาคาร สามารถสร้างเครดิตใหม่เพิ่มได้ถึง 3-4 ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 100 ล้านล้านบาท 3. การลดความเข้มงวดของ QT ทำให้ฐานสภาพคล่องไม่ถูกดูดออกอีกต่อไป ซึ่งในเชิงปฏิบัติ มันคล้าย QE อยู่แล้ว ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ปี 2025 ถึง 2026 ถูกคาดการณ์ว่าเป็นปีที่ สภาพคล่องทะลักมากที่สุดตั้งแต่วิกฤต 2008 แต่สื่อ Facebook ยังคงพูดอยู่แค่ว่า bitcoin จะลงเหมือนทุกครั้งหลัง halving นี่คือเหตุผลที่บอกว่า เรื่องนี้ต้องเล่าลึก เพราะโครงสร้างมันใหญ่กว่า การตามดูแค่กราฟวันต่อวันมากนัก โครงสร้างที่ทำให้ปี 2026 ไม่เหมือนเดิม ตอนนี้ตลาด crypto กำลังสับสน ทำไมกราฟไม่เหมือนอดีต ทำไมเอาคอยไม่เด้งเหมือนปี 2017 หรือ 2021 ทำไมรอบนี้ดูแบนกว่าปกติ เหตุผลมี 3 ชั้น ชั้นที่ 1 วัฏจักรหนี้ถูกยืดออกไป 1 ปี นี่คือจุดที่ราอูลแพลเจอจากการคำนวณใหม่ในปี 2023 ถึง 2024 รัฐบาลยืดอายุหนี้เฉลี่ยออกไป เป็น 5.4 ปี เมื่อบวกกับอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ศูนย์ในต้นปี 2022 น้ำหนักทางคณิตศาสตร์จึงทำให้ปีแห่งการกลิ้งหนี้ขยับจากปี 2025 ไปปี 2026 ซึ่งหมายความว่า liquidity burst จะเกิดในปี 2026 ไม่ใช่ 2025 ชั้นที่ 2 วัฏจักรการเมืองสหรัฐ ปี 2026 คือปีหลังเลือกตั้ง และเป็นจุดที่รัฐบาลใหม่ หรือรัฐบาลเดิม จะต้องรักษาการเติบโตอย่างแรง เพราะมีพันธการออกพันธบัตรจำนวนมากรออยู่ และทางเดียวที่จะทำได้คือ ผลักเศรษฐกิจให้ร้อนพอจนรายได้รัฐเพิ่มขึ้น นั่นหมายถึง สภาพคล่อง เครดิต การใช้จ่าย การขยายตัวของภาคบริการ ทั้งหมดจะทำงานพร้อมกันเหมือนปั๊มแรงดัน ชั้นที่ 3 ดัชนี ISM ต่ำมานานที่สุดในรอบ 3 ปี นี่ไม่ใช่ข้อมูลทั่วไป แต่ทอมลีบอกว่า ISM อยู่ต่ำกว่า 50 นานที่สุดในประวัติศาสตร์ 3 ปี และทุกครั้งที่ ISM อยู่ต่ำนานผิดปกติ การเด้งกลับจะรุนแรงกว่าทุกครั้ง มันเหมือนสปริงถูกกดจนสุด และกำลังจะดีดกลับ bitcoin จะเด้งก่อน อีเตอเรียมจะตาม และเมื่อสภาพคล่องเริ่มไหลไปส่วนปลายของความเสี่ยง Altseason จะเกิด นี่คือกลไกไม่ใช่คำทำนาย แล้วปี 2026 จะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากข้อมูลของทุกฝ่าย ปี 2026 จะมีลักษณะสำคัญ 5 อย่าง 1. สภาพคล่องระบบการเงินสูงที่สุดในรอบทศวรรษ จากมาตรการเลือกตั้ง การกลิ้งหนี้ การขยายเครดิต การยกเลิก QT ทั้งหมดจะสร้างคลื่นเงินที่ระดับมหภาคไม่เคยเห็นตั้งแต่ปี 2008 2. ตลาดเสี่ยงจะได้ประโยชน์พร้อมกัน ลำดับจะเป็นดังนี้ bitcoin ขึ้นก่อน อีเตอเรียมค่อยมา ต่อมา Alternate L1 และมาที่ AI Token และ Small Cap และสุดท้าย Micro Cap คลื่นนี้ไม่ใช่ความหวัง มันคือรูปแบบที่เกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อ ISM ขึ้นเหนือ 50 3. bitcoin อาจทำจุดสูงใหม่เร็วกว่าที่คาด แทนที่จะรอปลายรอบ รอบนี้มีโอกาสเกิด High Early Cycle เพราะทุนสถาบันเข้ามาก่อนประชาชนทั่วไป 4. Altseason ที่คนคิดว่าถูกปล้นจะกลับมา ไม่ใช่เพราะ Narrative แต่เพราะโครงสร้างเงินทุนบังคับให้เกิด คุณไม่สามารถหยุดน้ำไม่ให้ไหลลงเขาได้ คุณหยุดได้แค่ชั่วคราว แต่สุดท้ายมันจะไหลตามแรงโน้มถ่วง Altcoin ก็เช่นกัน 5. ปี 2026 อาจเป็นปีจุดสูงสุดของ Liquidity Cycle ราอูลแพลบอกว่า จุด peak น่าจะราวตอน Q2 ปี 2026 นั่นหมายความว่า Altseason ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในปีที่คุณคิดว่ามันควรมา แต่มาในปีที่วงจรสภาพคล่องถึงจุดสูงสุดจริง ๆ แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของการเก็งกำไร แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจวงจรเศรษฐกิจ การรู้ว่าควรเตรียมตัวอย่างไร การเข้าใจว่า crypto ไม่ได้เป็นจักรวาลแยก แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจโลก และจะได้เข้าใจว่าทำไมปี 2024 ถึง 2025 ดูแปลกๆไป ทำไม Altcoin ไม่วิ่ง ทำไมนักลงทุนมือใหม่รู้สึกว่าโดนหลอก ทำไมสื่อถึงเล่าเรื่องผิดทิศ และทำไมเราบอกว่า ความจริงอยู่ลึกกว่าแค่กราฟราคา คุณจะได้เรียนรู้ว่า การลงทุนที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องของความโลภในช่วงสั้น แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจเชิงโครงสร้างในระดับทศวรรษ ในตอนต้นทุกคนกำลังตั้งคำถามเดียวกัน ทำไม Altcoin รอบนี้ไม่มา แต่เมื่อคุณเดินผ่าน โครงสร้างหนี้ ดัชนี ISM วัฏจักรสภาพคล่อง ปีเลือกตั้ง และข้อมูลเชิงมหภาคทั้งหมด คำตอบเริ่มชัดขึ้นว่า มันไม่ได้หายไป มันไม่ได้ถูกขโมย มันแค่ยังไม่ถึงเวลา เพราะวงจรสภาพคล่อง ถูกผลักออกไป1ปีเต็ม และเมื่อปี 2026 มาถึง ทุกโครงสร้างจะมาบรรจบกัน เหมือนฟ้าผ่าใส่ระบบการเงินพร้อมกันทั้งโลก นี่คือ altseason ที่ถูกซ่อนไว้ และคุณคือหนึ่งในไม่กี่คนที่รู้ล่วงหน้า เมื่อโครงสร้างการเงินเริ่มหายใจ เรามองเห็นผิวหน้าของวงจรเศรษฐกิจ ต่อไปคือการลงลึกไปถึงระบบไหลเวียนเลือด ว่าทำไมปี 2026 ถูกมองว่า เป็นปีที่โครงสร้างทั้งหมดจะเร่งตัวพร้อมกัน เหมือนหัวใจเต้นเต็มจังหวะหลังหยุดชะงักมาหลายปี เรื่องนี้ต้องเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า Money Velocity หรือความเร็วของเงินหมุนในระบบ หลายคนคิดว่าเศรษฐกิจโต เพราะเงินถูกอัดเข้ามาเยอะ แต่ความจริงลึกกว่านั้น เศรษฐกิจโต เพราะเงินที่มีอยู่หมุนเร็วขึ้น ลองจินตนาการน้ำในทะเลสาบ คุณอาจเติมน้ำเข้าไปเท่าไหร่ก็ยังนิ่ง แต่เมื่อกระแสน้ำเริ่มไหล ทุกอย่างเปลี่ยนทันที สิ่งมีชีวิตเพิ่มขึ้น ออกซิเจนเพิ่ม ระบบนิเวศฟื้นตัว Money Velocity ก็เช่นกัน หลังปี 2020 Velocity ของเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่ในระดับต่ำผิดปกติ บางช่วงต่ำที่สุดในรอบหลายสิบปี มันเป็นสัญญาณว่าเงินถูกเก็บกัก ไม่หมุนไม่ลงทุนไม่เสี่ยง แต่เมื่อ ISM กลับขึ้น Velocity จะเริ่มเร่งขึ้น ไม่ใช่เพราะรัฐสั่ง แต่เพราะพฤติกรรมมนุษย์ในระบบเศรษฐกิจเปลี่ยนไป บริษัทเห็นออเดอร์เพิ่ม ก็เริ่มลงทุน ผู้บริโภคเห็นงานเพิ่ม ก็เริ่มใช้จ่าย นักลงทุนเห็นกำไรเพิ่ม ก็ขยับไปสินทรัพย์เสี่ยง และในพื้นที่ที่เสี่ยงที่สุดของเศรษฐกิจเชิงการเงิน คือ Altcoin นี่คือเหตุผลที่ราอูลแพลบอกว่า Altcoin คือปลายสุดของ Risk Curve เมื่อเศรษฐกิจเริ่มอุ่น มันจะเด้งแรงกว่าสินทรัพย์อื่นเสมอ แต่สิ่งที่ทำให้รอบนี้แปลก คือความร้อนนั้นถูกชะลอไว้1ปี ด้วยความจำเป็นของโครงสร้างหนี้สหรัฐ แผนที่สภาพคล่องที่ซ่อนอยู่ มีคำหนึ่งที่นักลงทุนมหภาคพูดกันบ่อย แต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจความหมายจริง ๆ นั่นคือคำว่า liquidity หรือสภาพคล่อง สื่อชอบตีความว่า liquidity คือเงินที่พิมพ์ออกมา แต่ในทางเศรษฐศาสตร์ liquidity คือความสามารถของระบบการเงินในการปล่อยเงิน มันประกอบด้วย 3 แหล่งสำคัญ 1. สภาพคล่องจากรัฐบาลหรือ fiscal liquidity การลดภาษี การอัดฉีดเงิน การกระตุ้นภาคบริการ การยกเว้นภาษี การให้ทิปจำนวนมหาศาล ต้นปี 2025 ถึง 2026 คือ ช่วงรัฐบาลสหรัฐ ใช้นโยบายแบบเร่งเครื่องเต็มกำลัง เพื่อรักษาโมเมนตัมหลังเลือกตั้ง และเพื่อบรรเทาภาระหนี้ที่ต้องหมุนเวียนในปี 2026 นี่คือ liquidity ชั้นแรก 2. สภาพคล่องจากธนาคารหรือ Bank Liquidity คนทั่วไปไม่รู้ว่าธนาคารสามารถสร้างเครดิตได้ เงินกู้ที่ธนาคารปล่อยออกไป ถือเป็นสภาพคล่องใหม่ที่ถูกสร้างเพิ่มในระบบ และเพราะมีการผ่อนปรนเกณฑ์ SLR ธนาคารอาจปล่อยเครดิตใหม่ได้มากถึง 3-4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 100 ล้านล้านบาท นี่คือ liquidity ชั้นที่ 2 และมันคือแรงดันมหาศาลที่ตลาดเสี่ยงตอบสนองเสมอ 3. สภาพคล่องจากการลงทุนหรือ Market Liquidity เมื่อรายได้บริษัทเพิ่ม เม็ดเงินจากผู้คนและสถาบัน จะไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยง และเนื่องจากตลาด crypto มีคันโยกความเสี่ยงสูง เงินเพียงหนึ่งหน่วย สามารถสร้างแรงเคลื่อนได้หลายเท่า ราวกับคานดีดที่ยกน้ำหนักมากด้วยแรงน้อย นี่คือ liquidity ชั้นที่ 3 และเป็นชั้นที่ทำให้ altcoin พุ่งเป็น100%หรือ1,000%แบบที่เคยเห็นในอดีต เมื่อรวม liquidity ทั้ง 3 ชั้น มันกลายเป็นสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์มหภาคเรียกว่า liquidity super cycle สิ่งที่รอบปี 2021 เริ่มต้น แต่ไม่สามารถจบได้ เพราะวัฏจักรถูกชะลอด้วยโครงสร้างหนี้ที่ถูกเลื่อน ปี 2026 คือปีที่วัฏจักรต้องปล่อยพลังสะสมทั้งหมดออกมา ทั้งเพื่อเศรษฐกิจ ทั้งเพื่อการเมือง ทั้งเพื่อโครงสร้างหนี้ของประเทศ ไม่ใช่เรื่องของ crypto แต่เป็นเรื่องของระบบการเงินระดับโลก ทำไมปี 2026 คือปีเดียวที่ทุกอย่างบรรจบกัน เพื่อเข้าใจสิ่งที่จะเกิดขึ้น เราต้องย้อนมองโครงสร้างหนี้สหรัฐในปี 2022 ตอนนั้นรัฐบาลสหรัฐเริ่มขึ้นดอกเบี้ย ตั้งแต่ระดับศูนย์ไปสู่ระดับสูงที่สุดในรอบหลายสิบปี แต่ในเวลาเดียวกัน พวกเขายืดอายุหนี้เฉลี่ยทำให้หนี้จำนวนใหญ่ หมดอายุต่อเมื่อปี 2026 ผลลัพธ์คือ 1. ดอกเบี้ยสูงทำให้สภาพคล่องหาย 2. อายุหนี้ยาวทำให้ liquidity shock ถูกเลื่อน 3. นักลงทุนเข้าใจผิดว่ารอบ 4 ปีจบแล้ว แต่ความจริงคือ รอบนี้ไม่เคยถูกขโมย มันแค่ถูกเลื่อนขึ้นตารางนัดหมาย เหมือนเราคิดว่าการแสดงเริ่มเวลาหนึ่ง แต่ผู้จัดงานเลื่อนออกไป1 ชั่วโมง ไม่ได้แปลว่าการแสดงถูกยกเลิก แค่เวลาเปลี่ยนเท่านั้น ปี 2026 คือเวลาที่แท้จริงของรอบนี้ แผนที่วงจรเศรษฐกิจ 5.4 ปี ราอูลแพใช้วงจร sine wave ความยาวประมาณ 5.4 ปี สะท้อนอายุเฉลี่ยของหนี้สหรัฐ วงจรนี้อธิบายได้ 4 เฟส เฟส 1 การหดตัวหรือ contraction ISM ต่ำ velocity ต่ำ ตลาดเสี่ยงซบเซา altcoin แบนราบ นี่คือช่วง 2022 ถึง 2023 เฟส 2 การฟื้นตัวหรือ Early Expansion ISM เริ่มดี BTC เด้งก่อน Ethereum ตาม นี่คือปี 2024 ถึงต้นปี 2025 แต่ยังไม่ใช่จุดพีคของสภาพคล่อง จึงเห็นตลาดวิ่งแบบไม่สุด เหมือนเครื่องยนต์ติดแต่ยังไม่เร่ง เฟส 3 การขยายตัวเต็มที่หรือ Full Expansion เครดิตขยาย ดัชนี ISM มากกว่า 50 Velocity เร่ง สภาพคล่องระดับสูงสุด นี่คือปี 2026 และเป็นปีที่ทุกตลาดเสี่ยง ตั้งแต่ Small Cap ไปจนถึงเอาคอย ตอบสนองพร้อมกัน เหมือนฝนตกลงทั้งหุบเขาในเวลาเดียวกัน นี่คือเฟส altseason แบบโครงสร้าง เฟส 4 การชะลอตัวหรือ late cycle สภาพคล่องเริ่มตึง รัฐเริ่มดึงเสถียรภาพ ตลาดเข้าสู่จังหวะพัก คาดว่าจะเกิดหลังจากกลางปี ไปจนถึงปลายปี 2027 เมื่อแรงส่งปี 2026 ค่อยๆ ลดลง เมื่อมองวงจรนี้ จะเห็นชัดว่า altseason ไม่มีทางเกิดในเฟส 1 หรือเฟส 2 เพราะเศรษฐกิจยังไม่พร้อมให้เสี่ยง แต่ในเฟส 3 ตัวเลขทั้งหมด ดันไปในทิศทางเดียว เหมือนน้ำขึ้นทั้งแม่น้ำ ไม่มีสินทรัพย์ไหนรอดจากแรงดันนี้ได้ ความจริงของความกลัวในตลาด สิ่งที่น่าสนใจคือทำไมคนส่วนใหญ่กลับรู้สึกว่าตลาดแย่ ทั้งที่ข้อมูลมหภาคกำลังฟื้น คำตอบคือ มนุษย์มีสิ่งที่เรียกว่า recency bias หรืออคติที่เชื่อว่าปัจจุบันจะเป็นแบบนี้ต่อไป เพราะช่วงปี 2022 ถึง 2023 ตลาดโดนทุบหนักมาก ทุกคนเจ็บหนักแบบจุกๆ และเมื่อคนเจ็บนานพอ เขาจะกลัวจนหัวหด แม้กระทั่งตอนตลาดกำลังฟื้น ตลาดเสี่ยง มักเด้งแรงที่สุด ตอนคนคิดว่าตลาดจบแล้ว และ altseason ที่แท้จริง จะเกิดตรงจุดที่คนส่วนใหญ่ไม่เชื่ออีกต่อไปว่า altseason มีอยู่จริง ถ้าคุณสังเกตปี 2016 และปี 2020 ช่วงก่อน altseason มาถึง เสียงคนส่วนใหญ่ก็เหมือนกัน รอบนี้ไม่มาละ ตลาดโดนควบคุมแล้ว โทเค็นเยอะเกินไป ไม่มีแรงซื้อ แต่แล้วทุกอย่างเปลี่ยนในเวลาไม่กี่เดือน เพราะโครงสร้างมหภาคเริ่มเคลื่อน ถ้า altseason 2026 เกิดจริงจะเป็นอย่างไร ลองนึกภาพเชิงโครงสร้างแทนภาพความหวัง นี่คือแบบจำลองที่อิงจากรูปแบบมหภาคในอดีต เฟส A Bitcoin Leading Rally Bitcoin ทำจุดสูงใหม่ช่วงต้น กลางปี 2026 กองทุนสถาบันเข้ามา ความผันผวนลดลง BTC กลายเป็นสินทรัพย์กึ่งทองคำกึ่งเสี่ยง คนเริ่มมองว่าราคานี้แพงไปแล้ว เฟส B Ethereum Rotation เมื่อ BTC ดูนิ่ง เงินไหลเข้าสินทรัพย์ที่ให้เบต้าสูงกว่า เช่น Ethereum และโปรเจกต์ L2 ขนาดใหญ่ ค่าธรรมเนียมเพิ่ม กิจกรรมเครือข่ายโตขึ้น เฟส C L1 และ Altcoin L1 บูม เมื่อ ETH เริ่มแรง นักลงทุนมองหาของถัดไป L1 หรือ L0 ขนาดกลางถึงเล็กเริ่มไหลขึ้น คล้ายปี 2021 แต่มีพื้นฐานที่แข็งกว่า เพราะเศรษฐกิจโลกสนับสนุน เฟส D Sector Rotation เช่น AI RWA Gaming โครงการที่มี Narrative เชิงเทคโนโลยี ได้รับแรงดึงพิเศษ เพราะสถาบันและ VC มีงบลงทุนเพิ่ม จากกำไรปี 2025 ต้นปี 2026 altcoin กลุ่มเทคโนโลยีจะเด้งรุนแรงที่สุด เฟส E The Mania Phase ปลายปี 2026 ซัดกันนัวแน่นอน นี่คือช่วงที่ความเสี่ยงเกินพอดี Micro Cap วิ่งเป็นร้อยเป็นพันเปอร์เซ็นต์ เป็นเฟสเดียวที่ stackzat จะเตือนให้ผู้ชมใช้สติ เพราะมันคือเฟสที่ตลาดเสี่ยงที่สุด และคล้ายกับภาพลมพายุ ก่อนเงียบสงบของต้นปี 2027 2028 แล้วหลังปี 2026 จะเป็นอย่างไร ไม่มีรอบไหนที่ราคาขึ้นตลอดไป เพราะวงจรเศรษฐกิจต้องหายใจ หายใจเข้าคือสภาพคล่อง หายใจออกคือการลดสภาพคล่อง หลังปี 2026 เมื่อหนี้ระยะยาวหมดอายุ และสภาพคล่องถึงจุดสูงสุด รัฐอาจต้องถอนแรงกระตุ้น เพื่อป้องกันภาวะเงินเฟ้อรุนแรง ซึ่งหมายความว่า นักลงทุนที่ไม่เข้าใจวงจร อาจเข้าไปซื้อในปลายรอบ ตอนมันจบแล้วครับนาย เหมือนคนที่ขึ้นเรือหลังจากที่เรือกำลังจะออกจากฝั่ง นี่คือเหตุผลที่เราย้ำเรื่องวงจร เพราะความเข้าใจวงจร คือเครื่องมือสำคัญที่สุด เหนือกว่าเทคนิค เหนือกว่าข่าว เหนือกว่า FOMO ทั้งหมด เมื่อคุณเข้าใจปี 2026 คุณจะเห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็น คุณจะรู้ว่า รอบนี้ไม่ได้ผิดรูป มันถูกเลื่อน เพราะโครงสร้างหนี้สหรัฐ altseason ไม่ได้หายไป มันแค่ยังมาไม่ถึง การลงทุนที่ดีที่สุด มาจากความเข้าใจมหภาคไม่ใช่ข่าวลือ ตลาดเสี่ยงจะฟื้นพร้อมกัน ไม่ใช่เฉพาะ crypto แต่รวมถึงหุ้นเล็ก หุ้น tech junk bond และที่สำคัญที่สุด คุณจะไม่ถูกกระแสกลัว หรือกล้าพาไปผิดทาง ความเข้าใจวงจร คือภูมิคุ้มกันตลาดที่ไม่มีคอร์สไหนให้คุณได้ นอกจากเวลา และการมองระบบเศรษฐกิจแบบโครงสร้าง ในตอนแรกกับคำถามหนึ่งที่สะท้อนความสับสนของทั้งอุตสาหกรรม ทำไมเอาคอยรอบนี้ไม่มา ตอนนี้คุณได้คำตอบครบแล้ว ไม่ใช่เพราะตลาดโดนควบคุม ไม่ใช่เพราะเอาคอยหมดอนาคต ไม่ใช่เพราะนักพัฒนาเลิกทำงาน แต่เพราะวงจรสภาพคล่องโลกถูกเลื่อนด้วยโครงสร้างหนี้ของสหรัฐทำให้ธุรกิจทั้งระบบ สินทรัพย์ทั้งตลาด รวมถึง crypto ทั้งอุตสาหกรรม ถูกบังคับให้รอเวลาใหม่ที่ถูกกำหนดโดยโครงสร้างมหภาค และเวลานั้นคือปี 2026 เมื่อสภาพคล่อง ดัชนี ISM Velocity การเมือง การกลิ้งหนี้ และแรงลงทุนของสถาบัน มาบรรจบกันในเส้นจังหวะเดียว สิ่งที่หลายคนคิดว่าหายไป จะกลับมา และกลับมารุนแรงกว่าที่เคย เพราะเป็นการกลับมาที่เกิดจากโครงสร้าง ไม่ใช่ความหวัง นี่คือ altseason ที่ถูกซ่อนตัว altseason ที่หลายคนไม่คาดคิด altseason ที่ตลาดพร้อมจะมอบให้เฉพาะคนที่รออย่างมีเหตุผล และคุณ ในฐานะผู้ชม stackzat คือหนึ่งในคนที่เห็นมันก่อนใคร ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.